ทำไมการพลังผลปีศาจของมัลโก้นกฟีนิกซ์นั้นจึงนับได้ว่าเป็นพลังสุดแสนจะขี้โกงสุดๆเลยล่ะในเรื่องวันพีชเรามาลองดูเหตุผลนะครับในคลิปนี้กันเลยดีกว่า สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งนะครับและสำหรับวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นของเรื่องวันพีซอีกหนึ่งครั้งเกี่ยวกับพลังนะครับสุดแสนจะขี้โกงสุดๆเลยสำหรับพลังผลปีศาจสายโซออนของทางด้านมัลโก้นกฟีนิกซ์ของเรานั่นเองนะครับซึ่งเชื่อได้เลยแหละครับว่าก่อนหน้านี้นะครับพวกเราก็ไม่คาดคิดเลยแหละครับว่าทางด้านของมัลโก้นั้นจะแข็งแกร่งได้ขนาดนี้เป็นเพราะว่านะครับบทบาทของเขาในมหาสงครามอย่างมารีนฟอร์ดนั้นมันก็ง่อยซะเหลือเกินเลยนะครับแต่เมื่อผ่านมาในมหาสงครามในโอนิงาชิมะแห่งนี้นะครับเป็นการต่อสู้กันระหว่างจักรพรรดิคนยุคสมัยเก่านะครับที่ปะทะนะครับกับโจรสลัดยุคสมัยใหม่เราได้เห็นเลยแหละครับว่าความโหดสัตว์รัสเซียนั้นของมัลโก้นะครับมีมากแค่ไหนและพลังผลปีศาจนะครับสุดแสนขี้โกงของมัลโก้นั้นก็ทำให้ทุกคนได้รู้เลยแหละครับว่าเป็นพลังผลปีศาจที่มันโหดแบบสุดๆเลยถ้าอย่างนั้นนะครับเราไปรับชมนะครับเนื้อหานะครับถึงพลังผลปีศาจสุดแสนขี้โกงของทางด้านมัลโก้กันดีกว่านะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มจัดเต็มนะอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage ของผมโอเคครับไปรับชมนะครับเนื้อหาของคลิปนี้แบบจัดเต็มกันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยเราต้องมาทำความรู้จักสำหรับพลังผลปีศาจของทางด้านมัลโก้กันก่อนดีกว่านะครับว่าทำไมพลังผลปีศาจของเขาถึงได้โหดสัตว์รัสเซียขนาดนี้โดยทางด้านของมัลโก้นั้นเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโซออนนะครับอย่างผลโทริโทรินกฟีนิกซ์พลังผลปีศาจหายากนะครับยิ่งกว่าสายโรเกียเสียอีกซึ่งในเรื่องวันพีชนั้นนะครับผู้ได้ใช้พลังผลปีศาจสายโซออนและมีปีกบินได้เนี่ยมันมีน้อยมากๆเลยและหากถ้ามีปรากฏขึ้นมาในเรื่องนั้นนะครับก็มักจะมีพลังที่พิเศษกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาส่วนพลังการเป็นนกฟีนิกซ์ของทางด้านมัลโก้นั้นมันก็มีความพิเศษแบบสุดๆเลยเพราะมีความสามารถนะครับกลายร่างเป็นนกฟีนิกซ์ได้จึงทำให้เขานะครับมีพลังในการฟื้นตัวนะครับที่ค่อนข้างมากกว่าคนปกติคือบุกน้ำลุยไฟลงห้วยหรืออะไรก็แล้วแต่พี่แกก็ไม่เป็นไรทั้งสิ้นเลยนะครับสามารถฮิวรักษาตัวเองได้ยิ่งกว่าหลวงปู่เข็มเสียอีกซึ่งไอ้พลังที่คนมักจะคิดว่านะครับเป็นพลังไอ้แค่นี้นี่แหละมันเป็นพลังนะครับที่โหดสุดๆแล้วในเรื่องวันพีชหรือนับได้ว่านะครับเป็นพลังที่แบบโคตรจะติดบั๊กแล้วก็ขี้โกงสุดๆเลยในเรื่องเนื่องจากว่านะครับโอเคแหละบางคนนั้นที่เป็นสายโซออนนะครับพันสัตว์โบราณหรือดึกดำบรรพ์อะไรก็แล้วแต่นะครับมันมักจะมีการบอกแหละครับว่าไอ้พวกนี้เนี่ยจะถึกทนนะครับและก็จะมีการฟื้นฟูร่างกายที่เร็วกว่าปกติแต่ทางด้านของมัลโก้นั้นมันจะมีความขี้โกงมากกว่านะครับเนื่องจากว่าเขานั้นเป็นนกฟีนิกซ์เมื่อตายไปแล้วก็จะสามารถกำเนิดขึ้นมาใหม่ได้เท่ากับว่านั้นนะครับมัลโก้ถึงแม้จะถูกศัตรูโจมตีรุนแรงหรือหนักหน่วงมากแค่ไหน เขานั้นนะครับก็แทบไม่มีโอกาสที่จะตายเลยด้วยซ้ำอีกทั้งพลังการฟื้นฟูของเขานะครับก็เป็นพลังการฟื้นฟูที่โคตร OP อีกด้วยเช่นกันเพราะสามารถนะครับในการฟื้นฟูร่างกายตัวเองก็ได้และยิ่งพลังผลปีศาจของเขาซึ่งผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่าพลังผลปีศาจมันตื่นนะจึงทำให้เขานั้นสามารถฟื้นฟูร่างกายของคนอื่นได้ไม่ว่าจะเป็นพลังการรักษาเอ่ยนะครับหรือว่าการฮิวรักษาคนอื่นได้นะครับในระยะที่มันกว้างซึ่งสิ่งหนึ่งนะครับเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นเลยแหละครับถึงความตายยากแบบสุดๆเลยของทางด้านของมัลโก้จากการที่เขานั้นนะครับทำการต่อกรนะครับไม่ว่าจะเป็นมหาสงครามอย่างมารีนฟอร์ดที่ถึงแม้นะครับจะเป็นการต่อสู้ที่หนักหน่วงเพียงใดแล้วก็นะครับเขาก็ยังสามารถรอดพ้นจากความตายมาได้และสิ่งหนึ่งนะครับเป็นสิ่งที่มันตอกย้ำสุดๆเลยนะครับถึงความตายยากอึดถึกทนนะครับยิ่งกว่าไดฮาร์ดคือการที่พี่แกนั้นนะครับสามารถรอดนะครับจากการพ่ายแพ้ให้กับหนวดดำไปได้นะครับคือตอนนั้นหนวดดำก็ถล่มนะครับกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวไปอย่างยับแม่ยับเลยแต่คนอย่างหนวดดำนั้นที่พยายามจะแสวงหาพลังผลปีศาจโหดๆในเรื่องนั้นไม่ว่าจะเป็นการที่จะมากินเองก็แล้วแต่หรือให้ลูกน้องของตนเองก็ไม่สามารถนะครับที่จะทำให้ทางด้านของมัลโก้นั้นถึงความตายได้ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าคนอย่างหนวดดำนั้นก็คงจะไม่ใจดีนะครับในการไว้ชีวิตทางด้านของมัลโก้นะครับก็คงจะเป็นเหตุผลนี้นี่แหละจึงทำให้เขานั้นนะครับไม่สามารถช่วงชิงพลังผลปีศาจของมัลโก้ได้เนื่องจากว่านะครับเป็นนกฟีนิกซ์ตายยากของเขาแต่เห็นอย่างนี้นะครับก็อย่าไปพึ่งคิดว่านะครับไปพลังผลปีศาจสุดขี้โกงของทางด้านมัลโก้นั้นจะเป็นพลังผลปีศาจนะครับที่เน้นในคนที่ได้รับพลังผลปีศาจนี้ไปนะครับจะเป็นกระสอบทรายอย่างเดียวเนื่องจากว่านะครับนอกจาก skill การตั้งรับนะครับที่มันค่อนข้างจะสูงแล้ว skill การฟื้นฟูอีกนะครับที่มันสูงนะครับยังมี skill การโจมตีที่ถือว่าสูงด้วยเช่นกันด้วยพลังนะครับเพลิงนะครับของทางด้านฟีนิกซ์นะครับหรือว่าพลังเพลิงของทางด้านของมัลโก้นั้นจะมีความพิเศษนะครับกว่าเพลิงของคนอื่นสมมุตินะครับเป็นไฟที่มันต้านกันอย่างเหตุการณ์นะครับที่ทางด้านของมัลโก้ปะทะกับทางด้านของบิ๊กมัมนั้นนะครับไฟของบิ๊กมัมนั้นมันต้องโหดอยู่แล้วแหละคนระดับ4จักรพรรดินะครับแต่ไม่สามารถต่อกรกับไฟนะครับของทางด้านของมัลโก้ได้นะครับเนื่องจากว่าเปลวเพลิงสีฟ้านะครับที่ออกมาจากตัวของมัลโก้นั้นจะมีความพิเศษกว่าเปลวเพลิงของคนอื่นนะครับจึงสามารถชนะเปลวเพลิงของคนอื่นไปได้นะครับด้วยความขี้โกงของพลังผลปีศาจนี้ซึ่งทั้งหมดนี้ที่ผมพูดมานะครับยังไม่รวมนะครับการเปิดเผยเกี่ยวกับพลังผลปีศาจของเขาในอนาคตเนื่องจากว่านะครับในเรื่องเนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยอย่างชัดเจนนะครับว่าพลังผลปีศาจของมัลโก้นั้นตื่นแล้วหรือยังซึ่งแน่นอนแหละครับว่าโดยส่วนตัวคิดว่ามันน่าจะตื่นแล้วและความสามารถนั้นมาจะสามารถในการฮิลมากกว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับคือฮิลแบบกระจายกว่านี้หรือว่ามีความรุนแรงในการฮิลที่มันมากกว่านี้ซึ่งก็ต้องรอในการรับชมนะครับในการเปิดเผยในอนาคตแต่หลายคนนั้นก็มักจะไปเข้าใจผิดกับกรณีของหนวดขาวนะครับซึ่งหลายคนคิดว่าเฮ้ยทำไมมัลโก้มันแกร่งขนาดนั้นถึงไม่สามารถรักษาหนวดขาวได้ล่ะต้องอย่าลืมนะครับว่าหนวดขาวนั้นที่เป็นป่วยเนี่ยอาการป่วยนะครับมันเป็นเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บมากกว่าซึ่งตรงนั้นอาจจะเป็นข้อจำกัดด้วยนะครับที่มัลโก้จะสามารถรักษาได้อาจจะเป็นเพราะว่าอาการบาดเจ็บหรือว่าการป่วยของด้านหนวดขาวนั้นมันรุนแรงเกินไปนะครับเกินกว่าที่พลังผลปีศาจของเขาจะเยียวยาได้หรือการที่หนวดขาวนั้นนะครับบาดเจ็บอย่างหนักเลยนะครับในมหาสงครามมารินฟอร์ดคือมันโดนนะครับคมกระสุนคมดาบนะครับโดนอะไรก็แล้วแต่ทะลุตัวขนาดนั้น ต่อให้เป็นโคตรแม่นะครับของทางด้านมัลโก้นั้นนะครับก็คงจะไม่สามารถช่วยได้นะครับด้วยความที่ว่าทางด้านของหนวดขาวเรานั้นนะครับใช้ร่างกายนะครับหนักหน่วงเกินเหตุไปอีกทั้งหนวดขาวนั้นนะครับในการที่เขามาในมหาสงครามมารินฟอร์ดครั้งนี้เขาตั้งใจแล้วนะครับในการที่ว่าจะมาใช้ร่างกายของตนเองหรือว่าใช้ตนเองนี่แหละในการหยุดสงครามคือเอาง่ายๆนะครับคือตั้งใจจะมาตายที่มหาสงครามครั้งนี้อยู่แล้วจึงทำให้นะครับการที่จะช่วยหนวดขาวได้นั้นมันก็เลยเป็นเรื่องยากนะครับแต่โดยรวมที่ผมพูดไปแหละครับว่าถ้าพูดถึงพลังผลปีศาจนะครับของมัลโก้นกฟีนิกซ์นั้นมันโหดสัตว์รัสเซียนะครับแล้วก็สุดขี้โกงหรือเปล่าควรจัดอยู่ในนะครับพลังผลปีศาจสุดขี้โกงแน่นอนและในอนาคตนะครับเราคงจะได้เห็นนะครับความสามารถของพลังผลปีศาจนี้นะครับที่มันขี้โกงขึ้นมาเรื่อยๆแน่นอนเราก็ต้องไปรอรับชมดูแหละครับคือเก่งถึงขนาดที่ทางด้านนะครับคนระดับภัยพิบัติเนี่ยของกลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์ไคโดนะครับทำการช่วยรุมขนาดนี้แต่ยังไม่สามารถนะครับโค่นล้มทางด้านของมัลโก้ได้มันก็น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นคำตอบได้ชัดเจนแล้วแหละครับถึงความโหดสัตว์รัสเซียของเขาเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูดีกรีของคิงนะครับหรือควีนก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับอย่างคิงนั้นเป็นถึงมือขวานะครับของทางด้านไคโดมันต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับหรือทางด้านควีนเองก็ตามทีเถอะเห็นแบบนี้นะครับมันโหดนะครับด้วยพลังผลปีศาจของเขาเอ่ยหรือความสามารถนะครับในการแพร่เชื้อโรคระบาดของเขานะครับก็เป็นอะไรที่มันสุดยอดด้วยเช่นกันจึงทำให้นะครับทางด้านของมัลโก้นั้นนะครับความสามารถของเขาก็โคตรขี้โกงอยู่แล้วบวกกับพลังผลปีศาจของเขาก็โคตรขี้โกงขึ้นไปอีกจึงนับได้ว่าเป็นบุคคลคนหนึ่งเลยนะครับที่มีพลังผลปีศาจสายโซออนนะครับที่หายากแบบสุดๆและก็ขี้โกงสุดๆด้วยเช่นกันก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเรื่องราวของมัลโก้นกฟีนิกซ์นะครับมือขวาของทางด้าน4จักรพรรดิอย่างทางด้านหนวดขาวนั่นเองนะครับซึ่งเราก็ต้องมารอดูแหละครับว่าในมหาสงครามในโอนิงาชิมะครั้งนี้เขานะครับจะสร้างบทบาทได้ดีพอควรหรือสร้างบทบาทนะครับให้พวกเรานั้นได้จดจำได้บ้างหรือเปล่าก็ต้องไปรอรับชมแหละครับสำหรับทางด้านของมัลโก้และเหมือนเดิมนะครับหากใครอยากจะรับชมคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยอยากจะรับชมเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับคอมเมนต์มาเลยนะทุกคอมเมนต์สำคัญเลยผมอ่านเสมอฝากไปด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage รับชมได้2ช่องทางเลยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ